อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมครับบักแมนเพชรยนต์ครับในช่องบักแมนสิงห์รถครอบครัว กับที่นี่ครับเพชรยนต์มีนบุรีครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด วันนี้ผมจะพามาดูตัว Toyota Fortuner เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็นตัว V สามจุดศูนย์ V อ่ารหัสเครื่อง สามจุดศูนย์ V เป็นตัวเทอร์โบครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบักแมนเพชรยนต์กับในช่องบักแมนสิงห์รถครอบครัว อ่าวันนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด อยู่มีนบุรี วันนี้ผมจะพามารีวิว Toyota Fortuner ตัว สามจุดศูนย์ V เป็น ดี โฟร์ ดี Turbo นะครับ ตัวนี้สวยครับ พร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็พร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบสอง สีทองตัวนี้ บอกเลยตัวนี้สีดำสวยมาก วันนี้ผมพามาดูตัวนี้เลยตัว Fortuner ตัวนี้คือปีเป็นปี สองพันสิบสี่ อ่ายังเป็นโฉมหน้าแชมป์อยู่ตัวนี้ ส่วนราคานี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้มาพร้อมกับไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ถือว่าไมล์ไม่เยอะครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะกับปีแค่ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ไมล์แค่แสนสี่ปีลึกไมล์น้อยรับประกันได้ครับ เครื่องนี้ผมที่ผมทดสอบคือยังนิ่งๆอยู่เลย เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพามาส่วนด้านหน้าก่อน ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมาเจอกับไฟหน้านะครับไฟหน้านี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์บวกไฟเลี้ยวที่ยังเป็นหลอดไส้อยู่ ตัวนี้ก็เป็นหลอดซีนอน พร้อมกับสเกิร์ตครับ สเกิร์ตนี้ผมไปดูมาเป็นของซีคอนครับ สวยครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตัวนี้เลย ตรงสเกิร์ตก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ครอบกับไฟตัดหมอกสวยครับ ตัวนี้กับป้ายทะเบียนสวยๆ สี่สามแปดหก แปดหก นี่ออกบ่อย แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าลงโครโครเมียม สวยๆ ไม่มีลอกไม่มีเหลือง อันนี้ผมรับประกันได้ ตัวนี้เลยอ่าอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็สวยครับ ตัวกระจกของไฟหน้าก็ไม่มีเหลือง ตัวนี้ผมรับประกันได้ อันนี้เพชรยนต์ที่เพชรยนต์นี้ผมรับประกันได้ ไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนครับ ตัวนี้ เอามาแล้วมาเสียลูกค้าเราไม่นำเข้ามา ตัวนี้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระจก กระจกมองขอบล้อนะครับ มองด้านข้าง เวลาเข้าซองเข้าอะไรฝั่งนี้ไม่เห็น ฝั่งคนขับจะไม่มี ฝั่งคนขับอาจจะเห็นอยู่แล้วตัวนี้ในส่วนนี้ก็จะมาดูในส่วนของล้อ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อของอ่า แอดว่า Racing อาร์ เอส นะครับ เป็นล้อแม็กก้านยกสีทองในขอบ ยี่สิบสอง เลย ตัวนี้บอกเลยว่าใหญ่มาก สวยมาก ตัวยางนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง ตัวนี้ดูดอกยางก่อน ดอกยางยังคมๆ ภายใน ภายในตรงนี้ตัวโช้คตัวกิฟยังอยู่ครบนะครับ ตัวโช้คนี้ไม่มีการถอดหรือเอามาเชื่อมหรือเอามาดัดแปลงหรือเอามาอะไรทั้งสิ้นครับ เดิมๆเลย ภายในดูจากกิฟครับ เดิมๆหัวน็อตนี้ยังคมๆ เหลี่ยมน็อตยังคมๆ ผมรับประกันได้ แล้วก็จะมาในส่วนของบันได ส่วนบันไดตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน สวย ตัวนี้ ด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันครับ ขอบยี่สิบสอง แม็กยังสวยอยู่เลยครับ แล้วก็ผมพามาดูคัสซี คัสซีตัวนี้ไม่มีการตัดเชื่อมหรือเอามาตัดต่อนะครับ ตัวนี้ เราถ้าเป็นรถแบบเอามาตัดต่อนี้เราไม่นำเข้ามาขายไม่ได้เสียลูกค้าด้วยครับ ตัวนี้ อ่า นี่ก็จะมาในส่วนของสเกิร์ตด้านหลัง สเกิร์ตนี่เป็นของซีคอนนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนี่ก็จะเป็นท่อ ท่อคู่สองฝั่ง ตัวนี้เลย ก็มีท่อจริงหนึ่งคู่ ไอตัวท่อจริงนี่ก็ได้ ได้สีมา ได้สีมา อันนี้สวยครับ สวย มาพร้อมกับหลอดไฟสีแดง ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเครื่อง โฟร์ wheel นะครับ ด้านหลังนี้สวยงาม กับไฟตาเอกลักษณ์ของแชมป์อยู่แล้ว ตัวนี้ ครับ ในส่วนต่อไปผมพาไปดูภายในครับ ภายในเลย ภายในนี้เปิดมาก็จะเจอกับคอนโซลตรงประตูนะครับ ประตูฝั่งคนขับนี่ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกทั้งสี่ประตูนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีล็อกประตู มีการล็อกหน้าต่าง ไม่ให้คนเปิด แล้วก็มาในส่วนของแผงควบคุมตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการมีระบบความปลอดภัย แล้วก็มีปรับกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็มีปรับลำแสงของไฟหน้า ตัวนี้ ด้านล่างก็จะเป็นเปิดฝาถัง เปิดฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ ส่วนพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นตัวรับสายวางสายโทรศัพท์ อันนี้เราเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ตัวนี้อีก อ่าฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็จะเป็นเปิดปิดเสียงลดเสียงเวลาเราฟังเพลงอะไร ประมาณนี้ ส่วนนี้คอนโซลคอนโซลเนี่ยผมให้ดู คอนโซลผมบอกเลยใหม่มาก ไม่มีรอยแดดเลียอันนี้ผมรับประกันได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอเน Navigator นะครับตัวนี้ อ่า เอส ดี card มี ตัวนี้ก็ใส่ ดี วี ดี ซี ดี ได้ตัวนี้ มาพร้อมกับแผงควบคุมแอร์ การระบายอากาศต่างๆนะครับแล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีหมวดในหมวดกันลื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ยู เอส บี ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง อ่า ปลั๊ก แม็กปลั๊กตัวนี้เป็นถ้าถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกเป็นช่องบุหรี่อันนี้ ใช้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ตัวนี้ ครับแล้วก็ตัวคอนโซลหน้าไอคอนโซลกลางก็จะมีที่วางของแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับเบรกมือตัวนี้ครับ ส่วนเบาะนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับเป็นเบาะหนัง สีดำตัวนี้ ด้านคนขับก็จะเป็นใน ตัวปรับเบาะไฟฟ้าหกทิศทางนะครับตัวนี้ สวยมากครับแล้วก็มีพรมให้ครับเป็นเป็นพรมกระดุม อันนี้ได้ทั้งคันครับเป็นพรมกระดุม อันนี้แถมให้ลูกค้าไปเลย สวยๆครับตัวนี้ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ตัวนี้เลยอ่าเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนอ่ะก่อนพาไปดูในส่วนอื่นเดี๋ยวผมพาดูเสียงประตูก่อน ผมบอกเลยว่าแน่นมาก นี่ แน่นมาก ไม่มีเสียงเหล็กกระทบกัน แล้วก็ในส่วนของ คาน A ให้ดูคาน A ก่อน คาน A นี้ไม่มีหักไม่มีงอไม่มีเชื่อม ตัวน็อตบานพับประตู เหลี่ยมน็อตยังคมกริบนะครับตัวนี้ อ่ายังคมกริบอยู่เลยแล้วก็ท่อหดสายไฟไม่มีลอกไม่มีไม่มีเปื่อยไม่มีแตกผมรับประกันได้ตัวนี้ ครับในส่วนของห้องผู้โดยสาร ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็กว้างครับกว้าง กว้างมากครับ ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน เป็นเบาะหนังสีดำ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว เหมือนกัน ด้านบนก็จะมีในการปรับแอร์ ห้องผู้โดยสาร อันนี้มีให้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น ปรับ ประตูไม่ใช่กระจกไฟฟ้าแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นหุ้มด้วยหนังสวยครับตัวนี้อันนี้เป็นลายไม้ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลัง อ่า ในส่วนของด้านหลังด้านหลังนี่กว้างมากครับ อันนี้ไม่แตกต่างจาก อ่า Fortuner ปีใหม่ๆเลยพวกปี อ่าสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เหมือนเดิม ตัวนี้ก็เป็นเบาะแถวที่สามก็เอาลงมาได้ เอาลงมาลอกกับตัวนี้ได้ถ้าไม่ใช้ก็เก็บเหมือนเดิม ตัวนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้กว้างครับ ตัวห้องผู้โดยสารฝั่งแถวสองอันนี้ก็สามารถพับพับไปได้นะครับ พับไปได้ได้พื้นที่เก็บของอีกเยอะครับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมมาพามาดูในส่วนต่อไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องตัวนี้ผมบอกเลยว่าเนียนกิ๊บ เหมือนใหม่ครับเหมือนใหม่ ครับในส่วนของห้องเครื่องครับตัวนี้ก็ ห้องเครื่องผมบอกเลยสภาพเนียนกิ๊บมากตัวนี้ตัวตัวเครื่องนี้อยู่ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เป็นเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเหยียบนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับ ไปกับเท้าดีมาก ดูสภาพ ของสายยางของตัวพลาสติกต่างๆยังอยู่ในสภาพดี ตัวแบตก็ยังอยู่ในสภาพดีหัวแจ็คยังอยู่ในสภาพดีการเก็บสายไฟ เก็บดีเหมือนเดิม ตัวนี้ ตัวโครงสร้างของรถไม่มีหักไม่มีงอไม่มีเชื่อม ตัวนี้ผมบอกเลยตัวกิ๊บยังอยู่ ตัวคานกัน กันชนหน้าเห็นไหมเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู ตัวชานตัวคานกันชนหน้าไม่มีหักไม่มีงอไม่มีเชื่อม ตัวนี้ไม่มีชนหนักด้านหน้าแน่นอน ตัวนี้ผมรับประกันได้แน่นอนครับตัวนี้ แล้วก็จะมาในส่วนของ ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง ให้ดูก่อน อ่า ไม่มีการตัดต่อของโครงแน่นอนครับตัวน็อต ตัวน็อตตัวนี้เหลี่ยมหัวน็อตยังคมกริบ ตัวก้านยังตรงเหมือนเดิม ตรงนี้ครับ ดู สภาพยังสวยๆ ย้ำนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ไม่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ตัวนี้กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้ยังถือว่าถูก ปีลึกแต่ไม่น้อยตัวนี้รับประกันได้คุ้มแน่ๆครับตัวนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆครับของ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี Turbo ตัวนี้ กับ ขุมกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า ตัวนี้ผมบอกเลยครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็บวกกับล้อแม็กสวยๆ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ครับ อันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องผมให้ด้วยครับ บอกแมนสิงห์รถครอบครัวครับ บอกแมนเพชรยนต์มีนบุรี ที่นี่คือมีนบุรีเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด อันนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ